สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มาอีกแล้วมาอีกแล้วพามาเบิ้งหลกกาอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้าอันนี้เป็นก้านข้าวเหนียวกีบเดียวเด้อจ้าพี่น้องโอ้ยงามคักหลาย หญ้าก็บ่มีลกก็ง่ายง่ายพี่น้องลกง่ายคักอวบก็อวบงามจ้า สำหรับ ดำหน้าเลิกๆเด้อพี่น้องต้นเขาบ่ล่มจ้าหน้าเลิกๆค่ะผู้ใดที่หน้าน้ำท่วม หน้าแถวเลิกๆเด้อพี่น้องอันนี้ตอบโจทย์ได้จ้ากาข้าวเหนียวลกง่ายค่ะ ขอฝากไว้อีกสายพันธุ์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิงพูนหันไปทางมีใหญ่ไหมพูน อันมาอีกแล้วพี่น้องฝนกระไดแหล่มาอีกแล้ว ลมมาแล้ว
ในกาใส่เนาะ
สิได้กล้าพ่อดำบ่นี่พี่น้อง โอ้ แหล่มาแล้วแหล่มาแล้ว ฝากไว้เบิ้งอัน อีสานบ้านเฮาเด้อจ้าพี่น้องจ้า นี่แหละชีวิตชาวไร่ชาวนากระดูกสันหลังของชาติพี่น้องจ้า นะ เบิ้งวิถีธรรมชาติน่ะฝนสิมาแล้วพี่น้องลมเย็นสวยๆอยู่ ฝากไว้พี่น้อง FC เบิ้งทองไห้ทองหน้าได้จ้า กางามเขียวอันนี้ข้าวเหนียวกีบเดียวเด้อพี่น้องเด้อ แม่ใหญ่เก่งมีสายพันธุ์นี้แล้ว สำหรับผู้อันมีหน้าน้อยอยากได้ผลผลิตหลายๆแต่ว่าหน้าเลิกๆหน้าเลิกที่ว่าน้ำท่วมจังสิแม่จ้าพี่น้องจ้าอันพันธุ์นี้ก็กินแซ่บกินหอมกินนัวคือกันแซ่บ ราคาก็แพงคือกันเด้พี่น้องอันข้าวพันธุ์นี้เนาะ แม่ใหญ่เก่งอันเอามาลงเบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกาเด้อกาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องนี่โอ้ยมานี่มานี่เนี่ยโอ้ยทำไมมันงามคักนี่อวบอัน ย่างคักเลยพี่น้องจ้าพุ่นน่ะ โอ้ อันฟ้าน้ำฟ้าน้ำฝนเด้อพี่น้องแหล่มาแล้วแม่ตกมาอีก ท่วมเขาน้อยมีไอ้เก่งอีกแล้ว ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า FC มื้อนี้อันให้เบิ่งอันกาข้าวเหนียวกีบเดียว อันตอนลูกเด้อ อันติดตามคลิปต่อไปมื้ออื่น คลิปต่อไป อันดำเด้อพี่น้องเด้อสิผ้าดำ บ้านไว้แล้วแต่ว่า น้ำมาท่วมพี่น้องจ้าก็เลยอันเอากาตัวนี้ลงไปใส่เลิกๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ FC ทุกท่านจ้า ขอบคุณค่ะ